สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองคุมทีม Estudiantes de la Plata นะฮะขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า Estudiantes นะครับ เป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกของอาร์เจนตินานะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Data Original นะครับ ก็ไม่ได้สอยใครมานะ ก็พยายามจะไม่สอยใครมาในทุกๆคลิปนะฮะ แต่ว่าจะสอยสตาฟโค้ชเข้ามาทุกทุกทีมเลยทุกคลิปเลยนะ เพราะว่าทุกทีมที่ผมดูเนี่ยโค้ชไม่เต็มนะ ก็ย้ำอีกพยายามย้ำทุกคลิปเลยว่าถ้าท่านเล่นนะท่านต้องหาสตาฟโค้ช physio หรือผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยเข้ามาเติมให้เต็มนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค แผนก็เริ่มกลับมาใช้ไอโอดีนแล้วนะฮะอ่าก็ผลการทดลองนะครับ ก็ได้แชมป์ทั้งสอง stage เลยนะครับ ทั้ง Opening Stage และก็ Closing Stage เลยนะฮะสองรอบเลยนะครับอ่า Opening Stage เนี่ยก็ชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สาม นะฮะยิงไป สี่สิบหก ประตู เสียไป ยี่สิบห้า ประตูนะ ก็ทิ้งห่างอาร์เจนตินอสจูเนียร์ถึง หก แต้มด้วยกันนะ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะถือว่าเซอร์ไพรส์มาก ก็กะว่าน่าจะมันนะแบบลุ้นเหนื่อยนะ แต่ว่า Opening Stage นี่ไม่เหนื่อยนะครับ ทีมอื่นพลาดด้วยแหละ ก็เลยทำให้ Estudiantes ของผมเนี่ยผงาดคว้าแชมป์ใน Opening Stage ได้สวยหรูเลยนะอ่ะพอมาถึงรอบ Closing Stage เนี่ยก็กลับมาเหนื่อยนะ <laughs> กลับมาเหนื่อยแต่ก็คว้าแชมป์นะ ด้วยการเฉือนฮูราแคนไปเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะ และอันดับสองเนี่ยซานโลเรนโซก็ห่างแค่สองแต้มนะ ชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงไป สี่สิบเอ็ด ประตู เสียไป สิบเจ็ด ประตูนะครับ โดยรวมทั้งหมดนะ ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสียอ่าแพ้ห้า เอ้ย เสมอ ห้า นะ แพ้ หก ยิงไป แปดสิบเจ็ด เสียไป สี่สิบสอง ก็ถือว่ายิงไม่เยอะนะ ถือว่ายิงไม่เยอะ มาดูดาวซันโวนะ ทีมของผมเนี่ยติดแค่อันดับ เก้า กับ สิบสอง เองนะ แค่ สอง ตัวนะครับ นี่นะ ก็มันมีเหตุผลนะ เพราะว่าเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะเหตุผลที่ยิงน้อยเนี่ย ตอนแรกผมให้เจ้า อันเนี้ยนะ ไอเออร์เนสโต ฟาริอัสนะ ยืนหน้าเป้านะครับ ก็ดูค่าพลังค่อนข้างสวยนะ ผมคิดว่าถ้ายืนหน้าเป้าน่าจะระเบิดระเบ้อแน่เลย สรุปแล้วไม่ได้นะ เล่นดีนะ เล่นดีแต่ไม่มีประตูนะครับ ก็เลยต้องย่นลงมายืนหน้าต่ำแทน แล้วก็ดันเจ้าตัวนี้นะฮะ มาริซิโอ ปีแอร์ซิโมเน่เนี่ยฮะไปยืนหน้าเป้าแทนนะ แล้วก็ทำได้ดีนะ แต่ก็ไม่มีประตูเช่นกันนะ <laughs> สรุปแล้วตัวที่ยืนหน้าเป้าเนี่ย เล่นดีหมดนะ แต่ว่าไม่สามารถรังสรรค์สร้างสรรค์ประตูได้นะครับอ่ะมาไล่เรียงทุกตัวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับนิโคลัส ตาอูเบอร์นะครับ ตัวนี้ลงครบเลยนะครับ สามสิบแปด เกมนะ เป็นผู้รักษาประตูตัวเดียวที่มีค่าพลังสวยๆนะ อายุน้อยด้วยดาวรุ่งด้วยนะครับ ดาวรุ่งด้วยนะฮะ ก็ ลงไป สามสิบแปด เสียไป สี่สิบสอง ประตูนะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดศูนย์แปด นะ ถามว่าสอบผ่านไหมก็ก้ำกึ่งนะ แต่ก็โอ้โหช่วยทีมไว้ค่อนข้างเยอะนะ สามสิบแปด เกมเนี่ย เสียมากกว่าลงไปเพียงแค่ สี่ ประตูถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้นะนิโคลัส สตาอูเบอร์นะครับ แถมอายุน้อยด้วยนะ ขี้หมูขี้หมาก็เป็นตัวผู้รักษาประตูมือสองได้นะ มือสามก็ยังได้นะเผลอๆถ้าเล่น นานๆเข้าหลายๆปีแล้วทำได้ดี ก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวตัวหนึ่งในเซตทันได้เลยนะ ลองดูนะครับ ผู้รักษาประตูอีกตัวไม่ได้ลงแล้วก็เลยไม่แนะนำนะฮะ อ่าพราโบ อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ คัวโทรครัวทรอกชี่นะ เป็นกองหลัง แล้วก็ sweeper นะ ผมให้ยิงกองหลังนะครับ ก็ตามตำแหน่งเลยนะ ก็ลงไป สามสิบเจ็ด เกม ขึ้นไปยิงได้ หนึ่ง ส่ง สอง man of the match สอง นะ และผ่านบอลดีด้วยนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ tackling ดีด้วยนะ สี่จุดศูนย์ นะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสี่เก้า ถือว่าสอบผ่านนะครับ ตัวนี้ค่าพลังก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปเป็นแบ็คขวานะครับเลียนโดเทสตานะครับผม ค่าพลังก็ดีในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ผลงานไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่ ลงไป ยี่สิบเจ็ด เกมนะครับสำรอง ห้า ยิง สอง ส่ง หนึ่ง นะครับ ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผ่านบอลดีนะฮะ แล้วก็ tackling สองจุดหนึ่ง นะครับ tackling ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ เรตติ้ง เจ็ดจุดศูนย์เก้า เรตติ้งจบ เลย เจ็ด มาหน่อยเดียวเองนะครับ ผมให้ยังสอบไม่ผ่านนะ ทั้งๆที่อยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะครับ แต่ก็ จดชื่อไว้ก่อนได้ <laughs> เอาไว้เป็น อะไหล่สำรองได้นะฮะ แอเรียลซาปาต้านะครับ เป็น กองหลังสารพัดประโยชน์เล่นมิดฟิลด์ได้หลังได้ริมเส้นได้นะครับ ตัวนี้ผมให้ยืน เอ่อจริงๆผมให้ยืนแบ็คขวานะ สลับกับไอ้เทสตาแล้วบางทีก็ ไปยืนมิดฟิลด์ด้วยนะ แต่เกมสุดท้ายผมให้ยืนมิดฟิลด์นะครับ ก็ค่าพลังค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าผมให้ยืนตำแหน่ง หลายตำแหน่งไปหน่อยในหนึ่งฤดูกาลทำให้ผลงานแบบ มั่วไปนิดนึงนะ ลงไป สามสิบเจ็ด เกม ยิง สี่ ส่ง ห้า นะครับ ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ tackling ได้ สามจุดสาม tackling ได้ค่อนข้างสูงนะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ เรตติ้งจบสวนทางกับค่าพลังที่มีเลยนะ ค่าพลังสวยนะ เรตติ้งจบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่มิดฟิลด์ตัวรับใน Estudiantes เนี่ยมีเยอะนะ มี สาม ตัวเลยนะ เท่าที่เห็นเนี่ยนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องให้ซาปาต้าเนี่ยยืนมั่วตำแหน่งไปหน่อยนะ อ่า แต่ว่าก็ จดชื่อไว้ได้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะนี่ผมให้ยืนแบ็กซ้ายนะ ตัวนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยนะครับ อ่า ลาอูเบอร์กันล่านะ เบอร์การ่านะครับผม อ่า ลงไป ยี่สิบ เกมสำรองหนึ่งนะครับ ยิง สอง ส่ง สาม แมนหนึ่ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ tackling ได้ สองจุดหนึ่ง เรตติ้งจบไม่ค่อยสวยนะ เจ็ดถ้วนนะครับ อ่า ควรมานูเอล อาสคอนซาบอลนะครับผม เป็นกองหลังที่ค่าพลังค่อนข้างสวยนะฮะ ก็ลงไป ยี่สิบเอ็ด เกมสำรอง สาม นะ ยิง สอง ส่ง หนึ่ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ tackling ได้ สองจุดเจ็ด นะฮะ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ ดีแต่ดีไม่สุดนะฮะตัวนี้นะฮะ โอเค เอกาโดปราโตล่านะครับ เป็นกองหลัง อีกตัวนึง เอสตูเดนเตสมี กองหลังอยู่หลายตัวก็ผมต้อง ให้ยืนสลับกันไปมานะครับ ก็เลย ลงไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเกมในทุกๆตัวนะครับ ผมไม่เต็ม สามสิบแปด เกมนะครับอ่ะตัวนี้ลงไป ยี่สิบสี่ เกมสำรองสองนะครับ Man of the Match ได้สองนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ tackling สวยมากเลยนะ สี่จุดห้า เลยนะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ไม่มีประตูนะ น่าจะจังหวะเดียวทั้งฤดูกาลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็ โอ้ก้ำกึ่งจะสอบผ่านแหล่ไม่สอบผ่านแหล่ประมาณนี้นะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ สามสิบสอง นะครับ แต่เล่นดีนะฮะ แต่เรตติ้ง ยังน่าจะดีได้กว่านี้อีกนิดนึงนะ ประมาณนี้นะฮะ ก็จดชื่อไว้ก่อนได้นะครับ เอ่อ อัลเฟรโด คาซินีนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ และตัวนี้ผมให้ยืมมิดฟิลด์ตัวรับ ตรงตัวตรงตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลยนะ ลงไป สามสิบสาม เกมนะครับ ยิง ห้า ส่ง เจ็ด Man of the Match สาม นะครับ ผ่านมาสำเร็จ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ tackling ได้ สี่จุดหนึ่ง โห tackling สูงมากเลยนะครับ แล้วก็ยิงได้เข้ายิงเข้ากรอบได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดแปดแปด นี่คือ ตัวที่สอบผ่านแบบเต็มปากเต็มคำพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย <laughs> ตัวนี้นะครับ อ่าผ่านไปนะฮะ ตัวนี้เป็นแบ็คขวาที่ลงน้อยมากเลยนะ แต่ว่าก็แนะนำนิดนึงนะ เพราะว่าค่าพลังเนี่ยผมมองแล้วน่าจะเหมาะกับทีมระดับกลางๆและล่างลงไปนะ แล้วก็ถ้ายืนตำแหน่งแบ็คเอ้ยปีกขวาตามธรรมชาติเนี่ยตัวนี้น่าจะ ทำเกมได้ปั่นป่วนคู่แข่งได้ไม่มากก็น้อยนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่านี่ลงไปสองเกมสำรองหนึ่งนี่ลงไปยิงได้ด้วยนะ เกมประตูหนึ่งนะ ผ่านบอล เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยิงเข้ากรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะ สามเกมล่าสุดก็ หก แปด เจ็ด ประมาณนี้นะครับ เรตติ้งนะฮะ ต่อไปนะ ฟาบิโอ ปีเอเตอร์ส นะครับ ผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซ้ายขวาเนี่ยกว่าส่งเลยนะ ตัวนี้ก็ลงไม่ได้เยอะมากนะฮะ ลงไป แปด เกมสำรองหนึ่งนะครับ ส่งได้ สอง ครั้งนะ แล้วก็ผ่านมาสำเร็จ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะ ตัวนี้ผมก็เชื่อเหมือนตัวก่อนหน้านี้เมื่อกี้เนี่ย ถ้าได้ลงบ่อยๆ แล้วก็ถูกที่ถูกเวลาถูกตำแหน่งตัวนี้น่าจะ สร้างสรรค์ผลงานได้ ดีนะครับ อ่า จดชื่อไว้ก่อนนะ แต่ผมไม่ได้ทดลองเต็มที่นะ ก็เลยไม่รับปากว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ลงน้อยมากๆเช่นกันนะ ควรครูโปวีสตา วีเอสตา วีเอซ่า ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะ ก็ลงสองสำรองสี่นะครับ ไม่ยิงไม่ส่งไม่อะไรเลยนะ แล้วก็ผ่านมาสำเร็จ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า เกมหลังสุดได้เรตติ้ง เจ็ด ทั้ง ห้า เกมเลยนะ <laughs> ก็น่าจะเหมาะกับทีมระดับกลางๆและล่างลงไปนะ ตาม ตามที่ผม คาดเดานะ ประมาณนี้นะครับ หรือเป็นอะไรสำรองก็ได้นะ อะไรสำรองอันดับสอง อันดับสามนะครับ ก็แนะนำให้ลงได้ อ่า แนะนำให้ลงตามตำแหน่งที่นักเตะถนัดแล้วกันนะครับ ไอ้ตัวนี้นะ ครูโปวีเอซ่านะ ต่อไปนะ อ่าอเลฮันโดร โอซาริโอ นะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะ ตัวนี้ผมน่าจะยืนกลางไม่แน่ใจ จำไม่ได้นะ น่าจะยืนกลางนะ แล้วก็สลับกันนะครับ ก็ลงไป ยี่สิบสอง สำรอง ห้า นะฮะ ยิง สาม ส่ง ห้า ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะ ค่าพลังก็ระดับกลางๆลงไปนะครับ ก็ยังตอบโจทย์ได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอะไรสำรองก็ยังพอได้อยู่นะครับ โรเบโต ปองเปอีนะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทางกราบซ้ายนะครับ ลงไป สามสิบสาม เกม ยิง สิบสอง ประตู ส่งไป แปด man of the match ไป สาม ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองเจ็ด ตัวนี้ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวกลาง เอ็ม ซี นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่โรเบโต ปองเปอีไม่ถนัดนะฮะ ก็แต่ว่าต้องยัดให้ลงนะครับผม ก็ทำได้ดีนะ ตามที่ได้รับมอบหมายไปนะ ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดก็ตามนะ ก็จดชื่อไว้ได้เลยนะเนี่ยผมให้ยืน เอ็ม ซี นะฮะ เอ่อ เนลสัน อโก อโกรเกลียนะ อโกรเกลียประมาณนี้นะฮะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมชาติเลยนะ ลงไป สามสิบแปด เกมครบเลยนะครับ ยิงไป สิบหก ส่งไป เจ็ด สำรอง เอ้ย man of the match สองนะฮะ ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยิงเข้ากรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสามเจ็ด นะ เกือบจะ ดีแล้วนะ แต่ยังไม่สุด นะครับ อื้อหือ ก็ เอ่อ ก็ถือว่าเกือบเกือบสอบผ่านแบบ ขาก้าวไปข้างนึงแล้วกัน ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะครับ เออร์เนสโต ฟาริอัส นะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกให้ยืนหน้าเป้าในช่วง แรกๆนะ แต่ว่าประตูไม่ขยับเขยื้อนเลย เล่นดีแต่ไม่มีประตูก็ลงมายืนเป็นหน้าต่ำแทนนะครับ แล้วก็ลงไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมนะฮะ ยิงไป สิบเจ็ด ส่ง สอง man of the match สาม นะ ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ครองบอลได้ดีด้วยนะ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ สอบผ่านนะครับ เอ่อ เอเซคูเอล นะครับ เอเซคูเอล แม็กจิโอลิโอ อะไรสักอย่างนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ค่าพลังก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ตัวนี้เป็นกองหน้าธรรมชาติที่ผม ไม่ค่อยได้ให้ลงนะครับ ลงไป เก้า นะ สำรอง สอง นะครับ ยิง หนึ่ง สอง ห้า man of the match สอง นะครับ อ่า ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสี่ห้า นะ ถือว่าสอบผ่านทั้งหมดเลยนะ ถึงแม้ อ่า จะลงน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าผลงานที่เห็นเนี่ย ทำได้ดีนะ เรตติ้ง ห้า เกมล่าสุดก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกไหมนะ ก็ลองไปทดลองใช้ดูนะครับ สุดท้ายนะ หน้าเป้าที่ผมให้ยืน ตัวนี้ผมให้ยืนหน้าต่ำนะ แล้วก็ขยับเปลี่ยนไปหน้าเป้าสลับตำแหน่งกับฟาริอานั่นเองนะฮะ ก็มาริซิโอ ปีแอร์ซิโมเน่นะครับ ลงไป สามสิบแปด เกมนะ ยิงไป สิบแปด ประตู ส่ง ห้า Man of the Match หก ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ครองบอล หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดเจ็ดหก นะ ก็ ยิงน้อยนะ ยิงน้อยแต่ว่าผลงานดีนะครับ เอ่อ อ่ะ ก็สอบผ่านแหละ ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมที่ปั้นเกมดีๆ จ่ายบอลให้แม่นๆ ปังๆ นะแบบ killer pass นะ ตัวนี้ก็อาจจะยิงได้เยอะกว่านี้นะ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับผมแต่ เรตติ้งถือว่าจบสอบผ่านนะฮะ แต่ผลประตูที่ได้เนี่ย ยังไม่ผ่านแบบยังไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านเอามากๆเลยนะ โอเค จบไปแล้วกับการทดลอง Estudiantes de la Plata หรือ Estudiantes LP ของลีกสูงสุดอาร์เจนตินาใน Data Original นะครับ ก็มีตัวไหนน่าสนใจก็จดชื่อไว้ได้จริงๆ ก็น่าสนใจเกือบทุกตัวเลยนะในทีมนะ ก็ไปลองเลือกใช้กันดูนะครับ เบื่อตัวเก่าที่เล่นประจำก็มาลองตัวใหม่ๆที่ผมแนะนำตามนี้ได้หรือคลิปอื่นๆนะได้นะฮะก็สร้างสีสันในการเล่นเกมกันไปนะครับผมก็รอบหน้าเป็นทีมไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ขอให้สนุกและก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ